วันนี้ ผมกลับมาดูแปลงผัก 3in1 นะครับผักคอนโดแปลงก่อกำเนิดกิวิหมอต้นไม้นะครับจากกันไปเกือบ2 เดือนมาดูสภาพกันครับ เนี่ยครับโอ้โหรกร้างเลยครับจะเหลือก็แค่พวกมะเขือนะครับมะเขือที่มันทนแรงช่วงที่ผมไม่อยู่ครับ แต่โอ้โหโหระพานี่ทนทานมากเลยครับ ต้นใหญ่มากเลยโหระพาครับเนี่ย ผักคอนโดผมนะครับก็ยังคงเหลือโครงสร้างอยู่ หญ้ารกมากเลย <laughs> โอ้โห ดูเจ้าล้านวิวผมดิครับเนี่ย โอ้โหเจ้าล้านวิวดูสิครับ <laughs> ดูสภาพเลยเนี่ยพระเอกล้านวิวผมนะครับ จากกันไป2 เดือน โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมดสภาพหมดสภาพ ก็จะเหลือถังคอนโด3 ชั้นตรงนี้ก็ เดี๋ยวจะเก็บกลับไปครับคอนโด3 ชั้น แล้วก็คอนโดต้นแบบนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าคอนโดล้านวิวครับเนี่ย จะเอาไปแค่นี้แหละนะครับไอ้ส่วนทรงกระบอกพวกนี้คงไม่เอา <laughs> นะครับ เอาไปก่อตัวใหม่ครับโอ้ส่วนพริกถุงปลูกนะครับดูถุงปลูกนะครับเหมาะสำหรับสุภาพสตรีนะครับดูที่โอ้โห ดูครับดูเห็นไหม เนี่ย ผมไม่อยู่นะเนี่ยครับดูพริกทนมากเลยครับ ออกดอกออกผลเฉยเลยเห็นไหม ถุงปลูกเหมาะสำหรับสุภาพสตรีนะครับที่ผมทำคลิปไว้ครับ <laughs> ดูไม่จืดเลยใช่ไหมครับสภาพแปลงผักคอนโดผมโอ้โหผักคอนโดผักลอยฟ้าผัก3 in 1นะครับ <laughs> อ่ะก่อตัวใหม่ครับในสถานที่ใหม่โอเคครับกิวิหมอต้นไม้